วันนี้มาพบกับ Green Power อีกครั้งนะครับ วันนี้ขอนำเสนอให้ท่านได้รู้จักกับอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนไฟจากไฟ DC เป็นไฟ AC นะครับ หรือไฟจากแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์หรือกังหันลมก็ตามนะครับ ให้เป็นไฟบ้านนะครับ อินเวอร์เตอร์ที่เรารู้จักกันดีนะครับ หรือว่าใช้งานจริงๆเนี่ยมันมีอยู่หลายรูปแบบ แต่ว่าวันนี้เราจะขอนำเสนอกับอินเวอร์เตอร์2รูปแบบที่นิยมใช้กันนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวแรกเราเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ชนิด Modified Sine Wave นะครับก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ชนิดราคาถูกแล้วกันนะครับ จะได้จำง่ายหน่อยนะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์อีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ชนิด Spectrum True Sine Wave นะครับ ก็คือตัวใหญ่นี้นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 300 วัตต์เท่ากันนะครับแต่ เป็นอินเวอร์เตอร์ชนิดเดียวกัน แต่ว่ามีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับอินเวอร์เตอร์2ตัวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ขอให้มาดูที่กราฟนะครับ ค่าสีแดงนะครับ นี่ก็คือค่าของคลื่นไฟฟ้าที่ได้มาจาก ตัวอินเวอร์เตอร์ชนิดถูกนะครับ ส่วนค่าสีเขียวนะครับก็จะเป็นค่าอินเวอร์เตอร์ชนิด Spectrum True Sine Wave หรืออินเวอร์เตอร์ชนิดแพงนะครับ สังเกตดูว่าอินเวอร์เตอร์ชนิดแพงเนี่ยจะมีค่าของ curve ของคลื่นของไฟฟ้าที่ออกมาเนี่ยจะมีค่าค่อนข้างจะ smooth เวลาเรานำไปใช้จะไม่ค่อยเจอปัญหาไฟกระตุก แต่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ชนิดราคาถูกนะครับจะเห็นว่าไฟจะกระตุกบ้างเป็นครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่เราใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ มีราคาค่อนข้างจะแพงหรือต้องการความเสถียรนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ใช้ตัวอินเวอร์เตอร์ชนิดแพงหรือ Spectrum True Sine Wave นะครับ ซึ่งจะมีค่าของคลื่นไฟฟ้าที่ออกมาเหมือนแทบจะเหมือนกับคลื่นของการไฟฟ้าเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับอินเวอร์เตอร์ไม่ว่าชนิดใดก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีค่าบอกไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น แบบ Modify หรือ Spectrum ก็แล้วแต่ถ้าเขียนว่า 300 วัตต์ หมายความว่าเราห้ามใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟเกิน 300 วัตต์เด็ดขาดนะครับ เรารู้ได้อย่างไรว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนั้นกินไฟเท่าไหร่ เราก็ต้องดูที่ฉลากของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาด 36 วัตต์ หมายความว่าหลอดตัวนี้จะกินไฟ 36 วัตต์นะครับ พัดลมขนาด 80 วัตต์ ก็แสดงว่าพัดลมกินไฟขนาด 80 วัตต์ทีนี้มันมีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะครับ อินเวอร์เตอร์ชนิดราคาถูกเนี่ยมีข้อควรระวังเด็ดขาดก็คือ ห้ามใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินไฟกระชากได้แก่พวกมอเตอร์นะครับ อุปกรณ์ชนิดราคาถูกนี้จะไม่เหมาะโดยสิ้นเชิงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวราคาแพงนะครับ หรือ Spectrum True Sine Wave ตัวนี้สามารถรองรับการกระชากไฟได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่กระชากไฟก็แนะนำให้ใช้เป็น Spectrum True Sine Wave จะ มีคุณภาพที่ดีกว่านะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำอินเวอร์เตอร์ให้ท่านได้รู้จักเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปจะให้คุณอรวรรณซึ่งเป็นตัวแทนของ Green Power นะครับ มาสาธิตให้ท่านได้รู้จักวิธีการใช้งานของอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ